ก็เรียบ
เริ่มเหี่ยแล้วครับ
เจ้า
พวกข้าวคั่วยัง
เรื่องแซ่บนี่แซ่บตั้งตอนคั่นนะครับ และตอนคั่นบักนาวนะครับ นี่คือวิธีการลาบไก่นะครับ โอ้ย เบิ่งครับเพิ่นตำมาแตะแล้วนะครับบ่ทันเลยเมื่อกี้ นี่ครับ ตำผู้ใหญ่เลยนะครับ เพิ่นเอาใส่ ในหม้อต้มนะครับ ใส่ในหม้อต้มทุบเปๆนะครับ ทุบเปๆ ทุบเปๆแล้วก็ นี่ครับ เอามาตำอันนี้คือน้ำคั่นนะครับ น้ำคั่นนะครับ น้ำคั่นอันนี้คือตำเรียบร้อยครับ นี่เครื่องในครับ บ่แม่นธรรมดาครับเอาโรยนี่ อันนี้คือน้ำคั่นบักนาวเนาะ นี่น้ำคั่นบักนาวนะครับ เทลงแล้ว
ไอ้ยาต้องมีดีดิ
หน้าบ่โคกับหน้าใสยองต้องครับ
ร้านมีรายนี้ไป
เนี่ยนี่คือรายการ อ้ายอาร์มพาแซ็บนะครับ ฝากติดตามทางช่อง YouTube อาร์มอารมณ์ดี Official นะครับ นี่ครับ วิธีการปรุงนะครับ ไก่เมียไข่นะครับ มันสุดลูกบอกเขาออกมาคือมันสุดลูกบอกคือออกมาลาบ <laughs> ก็นั้นบ่ได้กินเน้นบ่
มันอีแพ้ไปหลายคนครับ
นี่เบิ่งน้ำต้มครับ
เจ้าเป็นไรมาก
สูตรโบราณนะครับ สูตรโบราณเลยนะครับ ลาบไก่ สูตรบ้านๆเฮานะครับ เดี๋ยว ลาบแล้วๆตักใส่ถ้วยครับ เอาไม้กันนะเอาไม้กันนะนั่นอันแนวมือสั่นนั่นมือแนวสั่นเอามาอีกยักเบียกกันนะ เออมือสั่น
โอ้ยพ่อครัว
เออ
เดี๋ยวพ่อครัวกินเองก็ได้
ไอ้พ่อครัวนี่แหละเอาอันนี้คือน้ำปานะนะครับ
พ่อไปดิ
พอ โอ้หลายคนตน ครับ นี่ครับนี่หลักพ่อครัวแท้ต้องมีนะครับเพราะว่าลิ้นเดี๋ยวลิ้นสิบ่รู้รสนะครับ มาเบิ่งตอนปรุงครับ
จวดจัด Official
ก็ใส่ก็ว่าคืออะไรครับ
คั่นน้ำบักนาวเรียบร้อย หอมมาเลยนะครับหอมมาเลย
มันเย็นครับเอาไว้
โอติโอจังน้อยจังน้อยจังน้อยครับผม นี่ครับ ว่าได้ซิมหรือเปล่า เป็นไง
นัวเหรอครับ
โอ้นัวนัวครับนัวเลิกนัวเลิก
เดี๋ยว
เบิ่งครับ
ปรุงพวกข้าวคั่วยัง
เรื่องแซ่บนี่แซ่บตั้งตอนคั่นนะครับ แล้วตอนคั่นบักนาวนะครับ คั่นบักนาวแล้วก็เอาไปต้มแล้วก็ยังมาตำนะครับ สูตรนี้สูตรเด็ดมาก โอเค เดี๋ยวจะน้อยตักใส่หม้อครับค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง เอาละครับ เริ่มแล้ว นี่ครับ อันนี้ ส้มผักแป้นนะครับ เรียบร้อยหาออกแล้วตอนนี้ เอาผู้ซอยยากินคำใหญ่ๆนะ แต่คำใหญ่ๆนะ นี่ครับผู้ซอยยาบ้านธาตุประทับนะครับมื้อนี้ โอ้สุดยอดครับสุดยอดสุดยอด ครับมีแต่ สายบารมีหลวงปู่นะครับ มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ทำกุฏิ มื้อนี้เพิ่นลาบไก่สู่กินอันนี้เซียนเมาครับเซียนเมาครับเซียนเมาผู้สร้าง ขุนแผนจักรพรรดินะครับ อันนี้เซียนปุ๊กครับ ลาบไก่แม่ไข่ครับ2 ตัวมื้อนี้ ลาบแบบบ้านๆเลยนะครับ เอา นี่ครับ ไปเลย
เสียบครับเสียบ
เสียเมากินคำยังไงนะลาบไก่ ผู้สร้างครับผู้สร้างขุนแผนจักรพรรดิครับ อันนี้เขา ลาบไก่นะครับมื้อนี้ มารวม กินครับ เพราะว่ามันเป็นผู้ซอยเซียนเมาเซียนปุกนะครับแล้วก็สร้าง พี่น้อง บ้านธาตุประทับนะครับเพิ่นมาเฮ็ดกุฏิซอยกันเลยลาบไก่ครับ เสน่ห์ของลาบไก่นี่มันธรรมดานะครับมันบ่แม่นว่าสิเฮ็ดง่ายๆครับ อันนี้เพิ่นคั่นนะครับคั่นบักนาวคั่นหยังแล้วก็ใส่หม้อนะครับแล้วก็ทุบเปๆมาตำนะครับเลยโอ้ มันเป็นแบบ บ้านๆเฮาอีหลีครับอ่ะ นั่นกุ๊กนั่งแล้วครับกุ๊กได้2เบรกแล้วนั่งเก่งแล้วกุ๊ก เป็นไง แซ่บ
แซ่บครับ
ครับสูตรโบราณอีหลีนะครับสูตรโบราณ โอ้
ครับได้
ครับ ครับ
ว่ากันแล้วไปแล้วเลยเนี่ย แล้วมันทุกอย่างแล้วแล้วเลยไม่ได้เห็นอย่างนี้ ร้อยกับเราเนี่ยคนเป็นคนเดียวคนเมื่อว่ามันแย่มาก
ครับ
มันลงไป
เอากุ๊กกับคำยังไงนะครับกุ๊กกุ๊กกุ๊กคำยังไงนะกุ๊ก
ก็เรียบ
เริ่มเฮียแล้วครับ โอเคครับนี่ก็คือ ไอ้ ลาบไก่แม่ไข่นะครับกับต้มไก่ครับ
ให้ยืนมันน้อย
แซ่บแซ่บครับโอเคครับคลิปนี้เอาไว้สำนี้นะครับเดี๋ยวฝากไว้ด้วยครับช่องอาร์มอารมณ์ดี Official นะครับรายการอ้ายอาร์มพาแซ็บครับมื้อนี้ลาบไก่ แม่ไข่ครับ พร้อมครับหลายๆรายการครับบ่ว่าจะเป็นสมบักแป้นนะครับ แซ่บครับกินหลายๆคนแซ่บโอเคครับขอบคุณครับ